สวัสดีค่ะพี่น้องเจอกันกับแพรวอีกแล้วนะจ้ากับช่อง IAMPRAEW ค่ะ วันนี้อยู่ในช่วงแพรวพาเก็บเห็ดนะคะพี่น้องค่ะ แพรวไปเที่ยวมา 5 วันเนาะค่ะเนาะกลับมาฮอดบ้านปุ๊บ เข้าป่าปั๊บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกับแพรวจ้า ป่าเก็บเห็ดของแพรวนะคะ อันนี้คือป่าที่อยู่ใกล้ๆบ้านแพรวมาเก็บทุกปีนะคะ นี่ไหมคะย่างเจาะๆขึ้นไปนี่สองก้าวเห็นดอกเห็ดแล้วเด้พี่น้องเห็นบ่จ้าบานเพอเวอร์เพเวอยู่พุ่นจ้า เห็ดผึ้งขาลายนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปีนนะคะ พี่น้องเห็นนี่ยังบ่จ้า Oh my god คุณแม่ดีใจมากค่ะ พุ่นนะคะพี่น้องอยู่ข้างเทิงเห็นบ่คะหนึ่งดอกสองดอกแล้วก็สามดอกอยู่ตรงนี้นะคะ บานรอคุณแม่มากค่ะคุณอ้ายชนะเลิศมื้อนี้ได้กระตาแบบนี้มาแล้วจ้าบัดนี้ มาค่ะเก็บกันเลยค่ะอุ้ยงามค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปจักโบกแหน่เถาะงามหลาย <laughs> ดูสิทุกคนเห็ดเผิ้งขาลายนี่นะคะ ภาษานอร์เวย์เรียกว่าอีหยังล่ะ Rødskrubb นะคะ เกือบลืม <laughs> นี่อีกดอกนึงค่ะ นี่กำลังขึ้นเลยสวยๆ เอาเลยบ่นี่ เอาเลย <laughs> ห้ามคิดลึกเด้ผู้ใดก็ได้ <laughs> นะคะป๊าดงามค่ะพี่น้อง แสงบ่ได้จั่งใดก็ขออภัยนะคะ เพราะว่าแดดป๊าดงามมากพุ่นน่ะ 5 6 7 8 9 10 ดอก สวยมาก อันนี้เอาไว้ให้เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนาะค่ะ ดอกใหญ่คักเบิ่งมือกับมือแพรวนะจ๊ะ คืองามแท้นี่แหม มีใครให้งามกว่านี้ไหมคะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง โอ้พู้นน่ะแหม คืองามแท้ ปิดหูจ้ะ มาเอาดอกนี้บัดนี้ อุ้ย ขึ้นอยู่มอดขางามจ้ะดอกนี้ พุ่นค่ะ เชื้อเห็ดพี่น้องเห็นบ่จ้ะขาวๆ ปิดไว้นะคะ ดอกนี้เป็นจั่งใดดอกนี้ แก่ถิ่มหมดนี่จากแม่แล้ว แม่ไปเที่ยวอะ แม่ไปเที่ยวแค่6วัน7วันเอง ทำไมลูกถึงแก่ก่อน ดอกนี้อนาคตคือสิได้เป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วเนาะจ้ะ ไป สิตกเขาตายเขาก็สิสาอีก แม่ใหญ่นี่มาเก็บเห็ดผู้เดียว พุ้นล่ะค่ะพี่น้อง พอแกงแล้วจ้า ไปเฮาบัดนี้ ขึ้นข้างบนค่ะ งามแฮงลูกชายหล่า นี่เด้ดอกหนึ่ง เหยียบไม้ ถุงมือกับปาดดอกนี่ไหมคะ ดอกนี้นี่ชนะเลิศในความใหญ่ อ๋อ เห็ดกิ่งคุลุนคุลุนตกป่าแล้วบ่ได้เด้ มีความรู้สึกว่าสิหักนะคะ อันนี้ เดี๋ยวแพรวไปเอามีดก่อน เอาดอกนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ คิดว่าอาจสิได้ปาดดอกนั่น เพราะว่าขานางอยู่เลิกแฮง อื้อหือ เห็ดแดงก็มีจ้ะ แต่ว่าเฮาบ่แน่ใจ เฮาบ่เอานะคะ พี่น้องเบิ่งแพรวยืนเก็บเห็ดอยู่เทิงเนินเขา พุ้นรถจ้ะ นะคะ เว้ย ได้แกงหนึ่งแล้วจ้ะ นั่นเอล่ะ เลิศซะไม่มีนะคะ ไปบัดนี้ โอ้ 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 เห็ดตกอีก โอ้ย เนาะ จักอีหยังดอก <laughs> คือ ดีใจตื่นเต้นอยู่ผู้เดียวอยู่ในป่า ดีนะ ไม่มีใครเห็นเราเนี่ย ปีนี้แพรวบ่ทันได้เก็บเห็ดเหลืองอยู่จ้าปีนี้ มาค่ะบัดนี้ คิดว่า มีดก็จะมาหน่อยแท้ เบิ่งกับดอกเห็ดแหน่ อื้อหือ ขาเห็ดแหม เพิ่นขึ้นอยู่เทิงก้อนหิน อยู่ในก้อนหินจ้ะ ตัดเอาเลยเนาะค่ะเนาะ ขออภัยเด้อ ดอกนี้ เอาไม่ได้จริงๆ ค่ะ ต้องได้ตัดค่ะ ขานางใหญ่แฮงจ้ะ พุ้น ขาเหลือบักหลาย ขาวมาก ไม่มีหนอนเลยค่ะคุณ เอา ปิดไว้ เกิดอีกเด้อ อีก 4-5 มื้อเด้อแม่สิมาใหม่ เดี๋ยวลงไปตัดขาเห็ดกันจ้าบัดทีนี้ มาค่ะพี่น้องค่ะ แพรวบ่สามารถที่สิยืนตัดเอียงได้ ยืนเอียงเอา ถุงมือก็เป็นจั่งซี้ บ่ใส่ก็ได้ แพรวบ่สามารถที่สิยืนตัดขาได้นะคะ อยู่ข้างเขา ก็เลยจำเป็นต้องมาตัดอยู่หม่องนี้นะคะ นี่ มีโคกมานำเด้มื้อนี้ ค่ะพี่น้อง มีดน้อยๆ เอาเจาะแอะแจะนี่เป็นจั่งใดเนาะนี่ อุ้ย ขาวมากค่ะคุณ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่จ๊ะ ลมแฮงเลยค่ะ อากาศประเทศนอร์เวย์นี่คือแบบว่าแปรปรวนแรงมาก สวยไหมจ๊ะ สวยเนาะ ใส่ตะกร้า นั่น ดอกใหญ่ ขาบักใหญ่ค่ะ แพรวบ่ถนัดคักเด้อ ปาดจั่งซี้ แต่ว่าก็ย้านพี่น้องบ่เห็นเนาะค่ะเนาะ คันปาดออกหลายจั่งใดกะ ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ไปยืนอยู่ข้างเขาว่าหันว่าสิตั้งกล้องถ่าย มันไม่คือค่ะ มันจะหัวสัก ก็เลยได้ลงมานะคะ พุ้นน่ะ เฮ้ย งาม บ่ทันมีหนอนจ้ะ หนอนบ่ทันมากิน เฮามาก่อนหนอน หม่องอันป่านี่นะคะ อยู่บ่ไกลจากบ้านแพรว แพรวมาเก็บทุกปีจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายป่านี่ เพราะว่าอ่าวนี่เพิ่นบ่กินเนาะค่ะ Rødskrubb นะคะ ชื่อภาษานอร์เวย์ แต่ว่าภาษาสวีเดนแพรวได้ยินเพิ่นเอิ้นว่า Trollsopp ปาดนิ้วมือเจ้าของงามกว่าเก่าเด้นี่หญิง บ่ถนัด ด้วยความที่ไม่ถนัด แล้วมีดมันก็งอบัดนี้ มีดอันด้วงที่แพรวใส่นั่นก็อยู่ไสบุ อุ้ย งามแฮงจ้ะ สวยมาก แสงผิดจั่งใดก็ขออภัยนะคะ อันนี้ดอกที่เฮาตัดค่ะ พี่น้องเบิ่งมันเพิ่นแหล่แล้วเด้จ้ะ เวลาจะแกงนะคะ ขูดอันดำๆมันออก ถ้าผู้ใดบ่มักอันดำๆ ขูดตรงนี้นะคะ ออกนะคะ ขูดออกจั่งซี้ ขูดบางๆออก แล้วก็แกง มันจั่งสิบ่แหล่นะจ๊ะ เวลาเฮาแกงเนาะ เห็ดอันเนี้ยอร่อยกว่าเห็ดผึ้งหวานนะ แพรวว่า ความคิดเห็นส่วนตัว แพรวมักแกงเห็ดอันนี้มากกว่าผึ้งหวาน ผึ้งหวานแพรวสิมักผัด มักแบบ ก็แกงก็แซ่บคือกันจ้ะ แต่ว่าความกรุบนี่ยกให้เห็ดผึ้งขาลายเพิ่น เพิ่นยืนหนึ่งความกรุบนะคะ ป๊าด พี่น้องค่ะ ลมแฮงคัก อยู่ปลายไม้พุ้นวืดวืดอยู่ แต่ว่าแพรวนั่งอยู่กลางเดิ่นผู้เดียว สวยมาก แดดกำลังรำไรออกมา จักหน่อยแดดกะบด จักหน่อยฝนกะตกอยู่พอปานนี้ล่ะจ้า นอร์เวย์ โดยเฉพาะเมืองที่แพรวอยู่นี่ ขึ้นชื่อในเรื่องฝนตกมาก แต่ก่อนนี่บ่ชินดอกจ้ะ ตอนนี้ชินละ เห็นฝรั่งเขาเจ้าตัดจั่งซี้ เขาเจ้าก็ตัดถนัด ซอยแหน่เถาะ บ่ตัดดอก เพิ่นงาม เสียดาย นี่แหม เฮ็ดตะเอาะอยู่คือผู้มาเก็บแท้นี่แหม <laughs> มื้อนี้ละวันนี้ พอแกงละเด้ ไปเที่ยว 7 มื้อ คิดฮอดป่าเห็ดลำลำอยู่พี่น้องจ้า คนมักเก็บเห็ดเนาะค่ะ คนที่ชอบเก็บเห็ดจะเข้าใจ ไปเที่ยวกะม่วนอยู่ดอกจ้า แต่ว่าพอฝนตกมาก็เลย พายุเข้าก็เลยพากันเก็บรถบ้าน เมือบ้านเถาะเรา ไปเข้าป่าเห็ด ผัวหัวขวัญเจ้านี่เนาะ เพิ่นว่า ฮอดบ้านแพรวซักเสื้อผ้า เก็บบ้านจักหน่อยแล้ว สตาร์ทเครื่องซักผ้าไว้ เข้าป่าก่อนเด้อที่รักซั้นดอก ผัวข้อยไปป่าก่อนเด้อ ลาวว่า ฉันฮู้แล้วว่าเธอสิไปเก็บเห็ดว่ะ นี่นะคะ เวลาแกงลอกอันนี้เพิ่นออก เพิ่นก็สิขาวจั๊วะเลยนะคะ เวลาแกงเขาจะไม่ดำเนาะจ้ะเนาะ แพรวลอกบางเทื่อก็ลอก บางเทื่อก็บ่ลอก มันบ่ได้วอรี่ดอกค่ะ ดำขาวแซ่บคือเก่า <laughs> ว่าแต่แม่นเห็ดเนาะ คนมัก เก็บได้หมานๆ ปีนี้สิอบไปฝากเสด็จแม่ งาม จอดหม่องเดียวได้พอแกงแล้ว มีดอันนี้แพรวไปได้มาอยู่ร้านนั้น ขายถ้วยขายชาม 149 โครนบ่จ้ะ 800 700 แพงบ่ แพง <laughs> แพงก็ซื้อ อยากได้เด้ มันงาม แต่ว่าใช้บ่ทันได้ชินมือดอกจ้ะ ป๊าด ฮากเพิ่นแหม หลายคักเห็ดอันนี้ นี่ค่ะ ขาวจั๊วะ ทากกินแล้วครึ่งหนึ่ง ทากกินครึ่ง เรากินครึ่ง แบ่งกันนะคะ สวยมากค่ะ นั่นดีล่ะ กะต่าเห็ดเฮา ไปต่อจ้าบัดนี้ พอแล้วค่ะ อีกดอกหนึ่ง เป็นจั่งใดดอกนี่ เบิ่งสภาพนางงามกันนะ ดอกใหญ่คักจ้ะ แม่ไปเที่ยวหลายมื้อจั่งซี้แล้ว ลักเฒ่านี่จากแม่ โอ้ย บ่ได้จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เฒ่าแล้ว เสียดายเด้ ป่าเขียวสวยมากนะคะทุกคน แพรวไปเปลี่ยนกะต่ามาจ้ะ อันนี้ถือง่ายกว่า ไปค่ะ <gasps> พี่น้องค่ะ เห็นเห็ดบ่พุ้นน่ะ เห็นเห็ดบ่จ้าพุ้นน่ะ ตั้งจูดกูดอยู่พุ้นน่ะค่ะ ไปค่ะ ปรุงตัวค่ะ ป๊าด พี่น้อง มีใครให้งามกว่านี้ไหมคะ งามแฮงลูกสาว ป๊าด พี่น้องคะ งามที่สุดในปัตตภี อย่าเฒ่าเด้อ โอ้ย แกนค่ะ แกน ณ จุดๆ นี้นะคะ เจินเถิดอยู่พี่น้อง งามแท้ งามคักงามว่า งามบ่ปรึกษาไผ โอ้ย งามเด้ค่ะ มีความรู้สึกว่าเห็นอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย ละแม่นอีหลีค่ะ เป็นจั่งใดดอกนี่ ดอกนี้เป็นจั่งใดจ้า วางไว้นี่ลูกสาวคนสวย โอ้ยเนาะ หัวสักกระเทียมกินเป็นล่าจ้ะ เดี๋ยวมาตัดดอกนี้ค่ะ งามโพดละงามโพด งามอีหลีจ้ะ งามอีหลี บ่เป็นงามอีเหล่นเด้นี่ มาค่ะ สวยมากค่ะ เกือบบ่ทันจ้ะ เกือบแม่นอันเพิ่นเน่า ฟ้าวแล้วเด้นี่พี่น้อง แต่ว่าหนอนบ่ทันได้กินค่ะ ฝนตกห้ำลอนซื่อๆ ฝนตกห้ำนางเฉยๆ นางเลยเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าสวยมาก ดอกอ่อนๆ ไปต่อจ้า ปะทีนี้ พี่น้องเบิ่งดอกนี่ค่ะ แอละแน่ล่ะ แอละแน่ อุ๊ย ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก็คือแม่นสิเฒ่าแล้วล่ะจ้า แพรวว่า โอ้ย จิว่านิ่มเหรอ บ่ทัน เสียดายเด้ พี่น้องจ้า เบิ่งเห็ดเผิ้งเฒ่าซอยแพรวแหน่ พู้นได้ไหม โอ้ย เสียดายเด้ ไปเที่ยว 5-6 มื้อหนึ่งกะเน่าก่อน ค่ะ คุณลูก รถเมล์แล่นกาย <laughs> ไปต่อค่ะ เสียดาย โอ้ย เสียดาย นี่อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง แน่นๆ เลยค่ะ สวยมาก พุ้นจ้ะอีกดอกหนึ่ง ไปต่อค่ะ เฮาสิตัดขาก่อน เดี๋ยวไปตัดพร้อมกันจ้ะ ดอกนี้ก็กำลังงามเลยค่ะ นี่ สวยมาก เลิศเวอร์ เลิศเวอร์ เลิศเลอค่ะ เลิศเลอ สวยงามค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตัดขาร่วมกันเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ มันอีหยังนี่ เชื้อเห็ดตัวนี้ โอ้ย เอาพี่น้องพุ้นค่ะ เขากำลังขึ้นพุ้น สิทันทากบ่เฮา ทากคือมากินแล้ว บ่ทันได้โผล่ก็ได้ เกินไปแล้ว ป่าเขียวงามค่ะจ้ะ สวยมากนะคะ มาตัดขาจ้ะบัดนี้ ดอกนี้งามๆ จ้ะ แน่นดีจ้ะนาย โพดน้ำคือเก่าจ้ะ พี่น้องเห็นบ่คะ เพิ่นโพดน้ำ เมือบ้านนี่แกงไว้จ้ะนี่ งามมากค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ ฝนเลงค่ะจ้ะปีนี้ แต่ว่าก็เป็นธรรมดาของเดือนกรกฎา สิเข้าหาสิงหาเนี่ยค่ะ ฝนเลงทุกปีจ้ะ ไปต่อค่ะ พี่น้องจ๋า ข้างถนนที่เดิมกำลังสิเมือละค่ะ เบิ่งแน่ล่ะ อยากออกคักเห็ดแหม อุ้ย นั่นดอกหนึ่งจ้ะ กำลังโผล่นั่น เอาเลยบ่ คือจั่งใด งัดได้บ่นี่ ได้เอาเลยจ้ะนี่ น่ารักคิคุตะมุตะมิ นี่ นี่ดอกหนึ่งกำลังออกเน่าแล้ว อุ้ย แข็งอยู่จ้ะ อุ้ย บ่แข็งแล้ว บ่ได้แล้ว เสียดายเด้ แพรวมาบ่ทัน หั่น อันนี้น่าจะใช่เห็ดเหลืองนะคะ อันนี้ แม่นบ่ สำรวจจะเข้ากัน แม่นอยู่จ้ะ แต่ว่าเฒ่าคัก ดอกนั่นก็เฒ่าแล้ว บ่เอาเพิ่นดอกเนาะจ้ะ จ่งไว้ให้เพิ่นเป็นพันธุ์อยู่นี่ล่ะ เห็ดเผิ้งหวานอยากออกข้างถนนพี่น้อง มึงแน่ บ่เอาเสียจั่งใดอยู่นี่แหมค่ะ โอ้ ป๊าด พี่น้องคะ ป๊าด มีใครให้ใหญ่กว่านี้ไหมคะ ป๊าด พี่น้อง แจ๊ปากอีกแล้ว แม่ใหญ่แพ้วแจ๊ปากตลอด ท่อแขนค่ะ <laughs> พี่น้องคะ ซอยแหน่เถาะ ผู้ใดให้ใหญ่กว่านี้บ่จ๊ะ มีไหม เดี๋ยวให้รถแล่นกายก่อนนะสิตัดขาจ้ะ อยากอายเพิ่น <laughs> มาลุ้นกันเบิ่งจ้ะ สิได้บ่ โอ้ย ฟาวคัก เพิ่นกับผู้ใหญ่คักเนาะค่ะ เบิ่งนี่ ดอกบักใหญ่พี่น้อง บ่ได้ละค่ะ ไม่ได้แล้วนะ ไปทางเขาแล้ว เสียดายเด้จ้า เบิ่งนี่ โยนขึ้นหม่องเก่าค่ะ ให้เพิ่นเป็นสปอร์เนาะจ้ะเนาะ ปีหน้าเฮาสิได้เจอกันใหม่ ดอกงามคักจ้ะ
เอาละค่ะ บัดทีนี้พี่น้อง ฝนตั้งเค้ามาแล้วเด้อจ้า โตไผโตมันเด้อจ้า บัดทีนี้ แพรวบ่ได้ใส่เสื้อกันฝนมา ลืมไว้ที่บ้านพี่โอตั้งแต่มื้อพุ้น จั่งใดก็ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ พี่น้อง เมือก่อนจ้า บัดนี้ เดี๋ยวฝนสิห้ำหัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า